ไม่มีปัญหานะครับขึ้นมาทั้งคู่นี่สายนี่ครับสายเขย่าเขย่าอยู่นี่ขึ้นมาลุกขึ้นมา
อยู่ในท้อง
ผายส่งขึ้นมากอไผ่แล้วออกมา
เจริญศิษย์ขึ้นมา
เทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมา
ยังไกลยังไกล
ยังห่างอีกเยอะนะครับ
ครับจุดไฟอยู่ตรงนี้พี่เอ๋บอกโอ้โห
<laughs>
ใครจะมองเห็น
กับปะขาวเอ้ย
ขึ้นมา นางพญาพระพุทธไทย ขึ้นมาอีก
เจริญศิษย์ก็ขึ้น
ไหลขึ้นมา
เทพเจริญสิทธิ์ขึ้นขึ้นมา ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามส่งขึ้นมาเลย อ่าทั้งทั้งสองลำอ่ะ
ตอนนี้หัวเรือมันได้แล้วแต่มันยังไกล
อ่ามันยังไกลสายตากรรมการนะครับอืม
เดี๋ยวแอบ
ขึ้นมา
ถ่ายเฟซถ่ายแล้ว
นางพญาขึ้นมาอีกนางพญาห่างอยู่อีกสองวาลูก นางพญาห่างอีกสองวา นางพญาขึ้นมา
นางพญาขึ้นมาอีกหน่อย
นางพญาขึ้นมาอีกนิดครับ
เจริญศิษย์นิ่งไว้
เอาแล้วพี่เอ๋ไหลแล้ว
นางพญาขึ้นมา เทพเจริญสิทธิ์นิ่งไว้ครับนางพญาขึ้นมานิดนึงเน่ง
ไอ้นั่นมันหยองนะ ไปบังมัน มันหยองนะ เฮ้ย
เรือจะเป็นเล็ก
เขียน
ผ่าน
ไม่ต้องเอาที่สามดีๆเขียนเขียนว่า
เรือเล็กก็เดินเรือเล็กกว่า
คนใหม่มา
ก็เรือมันแต่ไหนเรือเล็กกว่า
เออเออเอานั่นแหละ แต่เอาเข้ารอบมาเนี่ยก็เขียนดีๆอย่าให้พลาดอย่าให้พลาด
สิ่งเพลง